สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับ Channel ZoneGus LifeOnTheWorld หลายคนคงชื่นชอบสิ่งลี้ลับเหนือธรรมชาติที่ไม่สามารถอธิบายได้ และสิ่งที่หลายคนนึกถึงเป็นอย่างแรก ก็คงหนีไม่พ้นมนุษย์ต่างดาว หรือที่เรียกกันว่าเอเลี่ยนนั่นเองล่ะค่ะ และในวันนี้นะคะก็ได้จัด สิบ ภาพยนตร์เอเลี่ยนที่จัดได้ว่าเป็นภาพยนตร์ที่ถ้าได้ดูแล้วจะต้องไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนเลยล่ะค่ะ ซึ่งจะเป็นเรื่องไหนกันบ้างนั้น ลองไปชมกันเลยค่ะ อันดับที่ สิบ Independence Day หรือ ไอ ดี โฟร์ สงครามวันดับโลก ปี หนึ่งเก้าเก้าหก สุดยอดหนังแอคชั่นไซไฟเอเลี่ยนบุกโลก และการันตีด้วยการชนะเลิศรางวัลออสการ์ในสาขาเทคนิคพิเศษยอดเยี่ยม เมื่อโลกต้องเผชิญหน้ากับกองทัพมนุษย์ต่างดาวผู้มาเยือน เพียงไม่นานความตื่นตากลายเป็นความน่ากลัว เมื่อจานผีลำมหึมาปล่อยลำแสงพุ่งสู่เมืองทั่วทุกมุมโลกให้ระเบิดเป็นจุณภายในพริบตาความหวังสุดท้ายที่เหลือก็คือการผนึกกำลังของผู้ที่รอดชีวิตทั้งหมด ตอบโต้ผู้รุกรานนอกพิภพกลับคืน ก่อนที่เผ่าพันธุ์มนุษย์จะถึงกาลปวสาน อันดับที่ เก้า Men in Black หรือ เอ็ม ไอ บี หน่วยจารชนพิทักษ์จักรวาล ปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด หนังแอคชั่นไซไฟสุดมันของบุรุษในชุดดำ เจ้าหน้าที่จัดระเบียบประชากรเอเลี่ยนที่มาอาศัยอยู่บนโลกด้วยความสามารถของเหล่าเอเลี่ยนที่แอบมาอยู่บนโลกปะปนกับมนุษย์ได้อย่างแนบเนียน จึงเป็นหน้าที่ขององค์กร เอ็ม ไอ บี ที่จะต้องควบคุมและดูแลความเรียบร้อยของผู้มาเยือนจากต่างดาวทั้งหลายให้เป็นความลับอยู่ต่อไป อันดับที่ แปด Predator หรือคนไม่ใช่คน ปี หนึ่งเก้าแปดเจ็ด เรื่องราวของหน่วยปฏิบัติการเฉพาะกิจพิเศษของกองทัพสหรัฐที่ต้องเข้าไปยังพื้นที่ของกลุ่มกองโจรในป่าอเมริกาใต้ เพื่อช่วยเหลือหน่วยทีมคอมมานโด และกลุ่มเจ้าหน้าที่รัฐบาลอเมริกัน ที่ถูกกลุ่มกองโจรจับตัวไป แต่พวกเขากลับพบว่ามีสิ่งมีชีวิตจากต่างดาวกำลังไล่ล่าพวกเขาทีละคนอย่างโหดเหี้ยม ผลงานหนังแอคชั่นไซไฟที่สร้างชื่อให้กับอาโนพร้อมเอกลักษณ์และความโดดเด่นของตัว Predator และภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะยังได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลออสการ์สาขาเทคนิคยอดเยี่ยมอีกด้วยล่ะค่ะ อันดับที่ เจ็ด อวตารหรืออวตาร ปี สองพันเก้า สุดยอดหนังเอเลี่ยนไซไฟของเจมส์คาเมรอนที่กวาดรายได้ตลอดกาลเป็นอันดับหนึ่งของโลก เรื่องราวของแจ็คอดีตนาวิกโยธินหนุ่มที่เป็นอัมพาตครึ่งตัวที่ถูกเรียกมาปฏิบัติหน้าที่ในภารกิจพิเศษที่จะต้องเปลี่ยนร่างกายของเขาให้กลายเป็นมนุษย์ต่างดาวที่อาศัยอยู่ที่ดาวแพนโดรา โดยแจ็คต้องเข้าไปสอดแนมในกลุ่มของชาวนาวีเพื่อนำทางให้มนุษย์เข้าไปตักตวงแร่อันมีค่าของที่นั่น แต่ยิ่งแจ็คได้สัมผัสชีวิตบนดาวแพนโดรามากเท่าไหร่ เขาก็ยิ่งหลงไหลในความงดงามที่นี่มากขึ้นเท่านั้น ท้ายที่สุดเขาต้องเลือกระหว่างภารกิจที่เขาได้รับมอบหมายจากโลก และความรักความผูกพันที่มีต่อชาวนาวี ในสงครามที่มีอนาคตของโลกมนุษย์เป็นเดิมพัน อันดับที่ หก อี ที หรือ อี ที เพื่อนรัก ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสอง ภาพยนตร์ไซไฟแฟนตาซีสุดซึ้งของเพื่อนซี้ต่างสายพันธุ์ ผลงานกำกับลำดับที่ ห้า ของสตีเวน สปิลเบิร์ก เรื่องราวเกี่ยวกับเด็กชายที่ชื่อเอเลียตที่ได้พบกับมนุษย์ต่างดาวที่ตกค้างอยู่บนโลก หลังจากยานอวกาศต้องเดินทางออกจากโลกอย่างกระทันหัน เอเลียตเรียกมนุษย์ต่างดาวตนนั้นว่า อี ที และได้พา อี ที กลับมาพักอาศัยที่บ้าน โดยปกปิดไม่ให้แม่รู้ และช่วย อี ที สร้างเครื่องส่งสัญญาณวิทยุกลับไปในอวกาศ เพื่อแจ้งให้ยานแม่กลับมารับ และหลบหนีการตามล่าจากเจ้าหน้าที่รัฐบาลที่ต้องการตัว อี ที เพื่อไปทำการวิจัย อันดับที่ ห้า Star Trek หรือ Star Trek สงครามพิฆาตจักรวาล ปี สองพันเก้า ชะตากรรมของจักรวาลตกอยู่ในกำมือของคู่ปรับสองคน เมื่อผู้ใช้สัญชาตญาณอันเร่าร้อนปะทะกับผู้ใช้เหตุผลอันสุขุม พวกเขากลับกลายเป็นคู่หูที่แปลกแต่แข็งแกร่ง และมีเพียงพวกเขาเท่านั้นที่จะนำคณะลูกเรือฝ่าพยันตรายอันเกินจะคาดเดาไปได้ ลูกเรือหนุ่มสาวประจำการบน ยู เอส เอส Enterprise ยานบินอวกาศที่ทันสมัยที่สุดเท่าที่มีการสร้างมาในการผจญภัยที่เต็มไปด้วยการต่อสู้ เรื่องสนุกสนาน และการเสี่ยงตายสุดระทึกในอวกาศ พวกเขาทั้งหมดจะต้องหาทางหยุดยั้งศัตรูชั่วร้ายที่หวังจะทำลายมนุษยชาติให้จงได้ อันดับที่ สี่ District เก้า หรือยึดแผ่นดินเปลี่ยนพันธุ์มนุษย์ในปี สองพันเก้า ยี่สิบ กว่าปีที่แล้วที่มนุษย์ต่างดาวหรือเอเลี่ยนมาเยือนโลกเป็นครั้งแรก พวกเขาไม่ได้บุกทำลายโลกหรือมาพร้อมกับเทคโนโลยีก้าวล้ำนำสมัย แต่แค่อพยพย้ายถิ่นจากดาวบ้านเกิด และเริ่มสร้างบ้านชั่วคราวขึ้นในเขตปกครองพิเศษที่ เก้า ของแอฟริกาตอนใต้ กลายเป็นแหล่งพำนักของมิตรใหม่จากจักรวาลอันไกลโพ้น มันถูกตั้งเป็นเขตปกครองอิสระ และมนุษย์เจ้าของเดิมไม่สามารถลุกล้ำดินแดนดังกล่าว แต่ทว่าเมื่อนานวันเข้ามนุษย์กลับพบว่าการมาเยือนครั้งนี้ ผู้ที่ถูกเข้าใจว่าเป็นมิตรนั้น กลับมีแผนทำลายล้างเผ่าพันธุ์มนุษย์ให้สูญสิ้นสายพันธุ์ไปจากโลกนั่นเอง อันดับที่ สาม The Thing หรือไอ้ตัวเขมือบโลก ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสอง สุดยอดหนังไซไฟเอเลี่ยนสยองขวัญของผู้กำกับจอห์นคาร์เพนเตอร์ เมื่อกลุ่มนักสำรวจบริเวณขั้วโลกได้ขุดพบวัตถุประหลาดที่มีลักษณะคล้ายสิ่งมีชีวิตที่ถูกแช่แข็งเอาไว้มานานนับพันปี พวกเขาได้ละลายมันออกมาเพื่อทำการวิจัยว่าเจ้าสิ่งนี้คืออะไร แต่แล้วเหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น ทันทีที่น้ำแข็งละลาย เจ้าสิ่งมีชีวิตประหลาดฟื้นตื่นขึ้นจากการจำศีล และมันออกไล่ล่าพวกเขาไปทีละคน เจ้าสิ่งมีชีวิตประหลาดที่ว่านี้ก็คือเอเลี่ยนจากนอกโลกที่มีความสามารถแปลงเป็นสิ่งมีชีวิตชนิดใดก็ได้ที่มันเคยผ่านตามา มันแฝงตัวเข้ามาปะปนกับคนในทีมสำรวจ พวกเขาไม่สามารถแยกเจ้าสิ่งมีชีวิตประหลาดออกจากคนธรรมดาได้เลย การต่อสู้เอาชีวิตรอด ความไม่เชื่อใจกัน นำพาพวกเขาทั้งหมดต้องพบจุดจบอันน่าสยดสยอง ทางเดียวที่พวกเขาจะรอดไปได้จากที่นี่ ก็คือต้องกำจัดมันซะก่อนที่จะสายเกินไป อันดับที่สอง Alien Alien คือสุดยอดภาพยนตร์ไซไฟสุดระทึกที่ได้รับความนิยมไปทั่วโลก และได้ถูกสร้างออกมาหลายภาคหลายตอนด้วยกัน ซึ่งภาคล่าสุดที่เพิ่งเข้าฉายไปเมื่อเดือนพฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ที่ผ่านมา นั่นก็คือ Alien Covenant ซึ่งจุดเริ่มต้นตั้งแต่ภาคแรกของภาพยนตร์เรื่องนี้ คือความสยองขวัญเริ่มต้นขึ้น เมื่อลูกเรือของยานอวกาศนอสโตรโมได้รับสัญญาณติดต่อจากดาวเคราะห์ดวงหนึ่งอันไกลโพ้น และต้องเผชิญหน้ากับสิ่งมีชีวิตสุดสยองที่แพร่พันธุ์ด้วยการฝังไข่ของมันในร่างกายของมนุษย์ เวลานี้ลูกเรือทั้งหมดไม่เพียงต้องต่อสู้เพื่อเอาชีวิตรอด แต่ยังต้องต่อสู้เพื่อเผ่าพันธุ์มนุษย์อีกด้วย อันดับที่หนึ่ง Star Wars สุดยอดผลงานหนังไซไฟแฟนตาซีสงครามต่างดาวของจอร์จ ลูคัส เมื่อเกิดความขัดแย้งในการค้า สมาพันธ์การค้าจึงทำการปิดล้อมรุกรานดาวนาบู ส่งผลต่อมาขยายเป็นสงครามโคลน อันมีฝ่ายแบ่งแยกดินแดนเป็นผู้ชักใยสงคราม หมายโค่นล้มฝ่ายสาธารณรัฐ สงครามจบลงที่ฝ่ายสาธารณรัฐพ่ายแพ้ล่มสลาย ทั้งเหล่าอัศวินเจไดก็ถูกฆ่ากวาดล้างสิ้นแบบไม่ทันตั้งตัว พันพาทินก็เปลี่ยนการปกครองจากระบอบสาธารณรัฐไปเป็นระบอบเผด็จการ ตั้งตนเป็นจักรพรรดิปกครองกาแล็กซี่ทั้งปวง โดยมีดาร์ธเวเดอร์เป็นขุนพลซิธลอร์ดเคียงข้างนับแต่นั้นมา ภาพยนตร์มหากาพย์ที่เชื่อได้ว่าไม่มีใครที่ไม่รู้จักภาพยนตร์เรื่องนี้ และได้ทำออกมาหลายภาค และทุกภาคนะคะก็ได้รับความนิยมอย่างล้นหลามเลยทีเดียว เป็นยังไงกันบ้างคะ หวังว่าคงได้ดูกันแบบเต็มอิ่มกันเลยทีเดียวนะคะ ถ้าคอหนังแนวนี้จริงๆแล้วแล้วก็แอดเชื่อว่าคงดูหมดทุกเรื่องแล้วแน่ๆเลยล่ะค่ะ แต่สำหรับใครนะคะที่กำลังมองหาหนังแนวเอเลี่ยนหรือว่ามนุษย์ต่างดาวอยู่แล้วก็แอดรับรองเลยนะคะว่าทั้งสิบเรื่องที่แนะนำมาในวันนี้ไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนค่ะ หากข้อมูลผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ คลิปนี้ลาไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ